วันนี้จะมาทำไก่ผัดขิงนะครับ ก็จะใส่เจ้าตัวดอกไม้
ทำไม
ดอกไม้จีนเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มให้คุณแม่แนะนำวัตถุดิบกันก่อนนะครับ
ค่ะ อันนี้มีหลักๆเลยนะคะ เราก็ต้องมีก็คือขิง อันนี้ใช้เป็นแบบขิงอ่อนแบบนี้นะคะ จะมีขิงแก่กับขิงอ่อนเลือกแบบนี้นะคะ เพราะถ้าขิงแก่ก็จะเผ็ดเกินไปนะคะ อันนี้เป็นเห็ดหูหนู อันนี้แม่ใช้แบบเป็นสดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีแบบแห้งก็ต้องเอามาแช่น้ำนะคะ ต้นหอม พริกนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้ใช้เยอะพริกใส่ให้มีรสชาตินิดๆสีสันกระเทียมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะที่ว่าแม่ใส่เอ่อลงไปในผัดขิงด้วยก็คือดอกไม้จีน จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เราเอามาแช่น้ำเนี่ยค่ะ ดอกไม้จีนแห้งๆแบบนี้ค่ะ เอามาแช่น้ำแล้วก็เราจะเด็ดหัวออกอย่างตรงหัวหัวอย่างเงี้ยนะคะ จะมีแข็งๆก็มาเด็ดออกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฉีกๆหน่อยนึงถ้าดอกใหญ่อย่างเงี้ยนะคะแบบเนี้ย
ดอกไม้จีนนี่หาซื้อได้ที่ไหนอะครับแม่
ตามร้านขายของแห้งๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีนะลูกเนี่ย แล้วเราก็เอามาฉีกเอา เพราะว่าดอกมันจะใหญ่หน่อยนึงเงี้ย เราก็ฉีกๆเพื่อเวลาเรากินแล้วให้มันแบบ ไม่ให้มันใหญ่เกินไปหรือมันแข็งเกินไปเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแม่ใช้เป็นอกไก่นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาผัดกัน เดี๋ยวแม่หั่นก่อน หั่นขิงนะคะ ก็ซอยเราใช้ซอยเอานะคะ แต่ว่าถ้าใครจะสะดวกที่ว่าซื้อเป็นขิงที่เขาซอยไว้แล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่ชอบแบบเนี้ย แม่ว่าเขาจะมีความหอมมากกว่าไง เรามาซอยเอง
อืมแค่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้กลิ่นขิงแล้วนะฮะ
ใช่
ก็คือหั่นให้มันเป็นแว่นๆก่อนแล้วเอามาซอยแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ฝนมาแล้วนะเนี่ย แล้วเราครัวเปิดนี่เย็นสบายเลย ทีนี้เห็ดหูหนูเนี่ย เวลาเราเอามาหั่นนะคะ เราก็เลือกตรงเนี้ยค่ะ ไตๆตรงขั้วเนี่ยค่ะ เราก็ไม่เอา เราก็ตัดออก อย่างเงี้ยค่ะ เอาเฉพาะตรงที่นิ่มๆ แล้วก็มาหั่น หั่นไปเลยค่ะ ไม่ได้มีข้อบ่งชี้ที่ตายตัวว่าต้องหั่นสวย <chuckles> เนี่ยค่ะ ตรงที่แข็งๆเนี่ยเราก็ตัดออกนี่ค่ะ ต้นหอมแม่ก็ใช้เท่านี้นะคะ ถ้าหัวใหญ่ก็ผ่าหน่อยนึง ถ้าเล็กๆก็ไม่เป็นไรค่ะ ตัดเป็นท่อนอย่างเงี้ยค่ะ ยาวๆ ทิ้งไป แค่นี้ค่ะ
อืมต้นหอมสวยมากเดี๋ยววันนี้ไก่แม่จะใช้เป็นแบบไหนฮะ
นี่ก็หั่นบางๆค่ะ
อ๋อคือสไลด์บางๆแบบนี้
ใช่ค่ะ บางๆไป
ตามที่เห็นส่วนมากก็จะเป็นเป็นไก่สับเป็นหมูสับหรืออะไรงี้นะฮะ
ใช่ ก็มันต้องเวลาถ้าเกิดเขาขายใช่ไหมคะ เขาก็ต้องให้ดูแบบว่ามี
ดูเยอะไว้ก่อน
อ่าดูเยอะดูฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแม่หั่นอย่างงี้ก็อาม่ากินง่ายด้วยเนาะ แล้วก็เวลาเราผัดก็จะเข้าเนื้อแล้วหอมขิงด้วยไง
ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ฝนตกนะครับก็นี่ก็พักถ่ายๆพักๆถ่ายๆอยู่
พอหั่นเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาผัดแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่ไม่ผัดค่ะ แม่ให้ลูกชายผัด อ่ะ ลูกชายเริ่มได้ เริ่มต้นเราก็ใส่น้ำมันไปก่อนนะคะ น้ำมันอาจจะใช้เยอะนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องการผัดขิงอะค่ะ ให้หอมแล้วแบบ ค่อนข้างแห้งอะค่ะ ตอนนี้ฝนตกด้วยนะคะ ก็จะมีเสียงฝนไปด้วยค่ะ ฟังเสียงฝนไปด้วย
แล้วต้องใส่อะไรต่อครับ
ก็เสร็จแล้วก็ใส่ขิงลงไปลูก เอาขิงลงไปคั่วก่อนเลย ไปผัด แล้วก็โรยเกลือไปนิดๆลูก เพราะเกลือนี่จะช่วยให้ขิงกรอบด้วยอะค่ะ
เอานิดเดียวนะครับ
นิดเดียวลูก ไม่ต้องเยอะมาก ที่แม่ให้ลูกชายทำเนี่ย ลูกชายผัดแล้วคล่องกว่าแม่ <chuckles> เนี่ยค่ะ เราก็จะผัดคั่วขิงอย่างเงี้ยค่ะ ให้ ให้ ให้เหลืองเลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยทำให้ขิงเนี่ยลดความเผ็ดลงด้วย แล้วก็จะหอม
พอใส่น้ำมันเยอะมันก็จะเป็น feel แบบการทอดไปนิดๆแหละฮะ
ใช่ เหมือนทอดใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมันน้ำมันในขิงมันก็จะออกมาอีกมันก็จะยิ่งหอมเข้าไปอีก
ถูก ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องคั่ว เอ่อ ดอกไม้จีนต่อ
ใส่ใส่เลยไหมครับ
จริง ๆ ใส่ไปเลยก็ได้ลูก ก็เดี๋ยวผัดไปด้วยกันจนแห้ง แล้วก็ค่อยใส่ไก่ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ฉีก ๆ หน่อย เอ่อ ถ้าจะเป็นสูตรเดิม ๆ เขาเลยอะค่ะ ก็คือเวลาเราผัดขิงเนี่ย สมัยก่อนนะคะ เขาจะมีแต่ขิงแก่ ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเวลาขิงแก่ อย่างเงี้ย ก็จะใส่ขิงไม่ได้เยอะ ใส่เยอะก็จะเผ็ดเกินไป เขาก็จะใช้เนี่ยค่ะ ดอกไม้จีนเนี่ยค่ะใส่ลงไป แล้วก็จะทำให้ดูมีอะไรเยอะ สำหรับยิ่งถ้าเป็นร้านที่เขาทำขายนะคะ ก็จะดูแบบ ผัดพริก เอ่อ ผัดขิง อย่างเงี้ย จะได้ดูแบบเหมือนมี มีไก่ มีอะไรให้เราเคี้ยวอะค่ะ คั่วไปเรื่อย ๆ จน จนเหลืองอะค่ะ ให้เหลืองเลยค่ะ ใจเย็น ๆ นิดหนึ่ง
ใส่ไก่เลยไหมฮะหรือว่าต้องใส่อะไรก่อน
ยังลูก เดี๋ยวต้องให้ขิงเนี่ย ให้ขิงกับหน่อไม้จีนเนี่ยให้เหลือง เหลืองกว่านี้เลยค่ะ เหลืองเกือบแห้งอะค่ะ เนี่ยทำแบบเนี้ย แม่ทำไม่เป็นไง ทำแบบลูกชายผัด <chuckles>
ให้แม่ทำแม่ก็ไม่กล้า
ใช่ แม่กลัวมันจะออกไปจากกระทะ
บางกระทะมันหนักด้วยฮะแต่ว่าอันเนี้ยกระทะเนี้ยจะหนักเพราะว่ามันหนาแต่เกียร์ถ้าสังเกตน้ำมันมันจะร้อนช้ามากมันจะมีกระทะแบบถ้ามันไม่กระทะถูกๆฮะเหล็กมันจะบางแป๊บเดียวร้อนแล้ว
อ๋อ มันร้อนเร็ว
อันเนี้ยมันจะร้อนร้อนช้าแต่มันร้อนนานกว่า
เนี่ยค่ะ พอเหลือง เริ่มเหลืองแล้วก็ใส่ไก่ไปเลยลูก เนี่ยค่ะ แล้วก็ผัดไปเลย เพราะน้ำมันก็จะมีความหอมของขิงอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราผัดไก่แล้วเดี๋ยวเราก็ จะได้กลิ่นหอม นี้ก็ปรุงรสได้เลยค่ะ จะได้ ได้รสชาติ ก็ใส่น้ำมันหอย
ใส่อะไรครับ น้ำมันหอย
ใช่
ไม่บอกให้พอนะ
อา โอเค น้ำปลา ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลเพิ่มรสชาติไปนิดหนึ่ง น้ำตาลทราย
พอไหม
ได้ลูก อีกนิดหนึ่ง โอเค
รสดีใส่เลยไหม
อา ใส่ได้ แต่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เป็นผงปรุงรสค่ะ อันนี้เราก็จะใส่นิดหน่อย แล้วก็ผัดไปเลยค่ะ จริง ๆ ผงปรุงรสเนี่ย เอ่อ อย่างที่บ้านเรา เงี้ยค่ะ มีคนสูงอายุ อย่างคนแก่ อย่างเงี้ยค่ะ อาม่าเขาก็จะ ลิ้นเขาจะ มัน รสชาติเขาไม่ค่อยได้ ร ได้รสอะไรมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นผงปรุงรสเนี่ยก็ช่วยได้นะคะ ช่วยทำให้เขาแบบ เขาทานอาหารแล้วอร่อยอะค่ะ เพราะไม่งั้นน่ะ ถ้าคนแก่ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาทานอาหารไม่อร่อย แล้วเขาก็ พอเขาไม่กิน อย่างเงี้ยค่ะจะยิ่ง
ก็จะเบื่ออาหาร
ใช่ จะเบื่ออาหาร งั้นต้องใส่ ต้องใส่หน่อยหนึ่ง
ใส่เห็ดหูหนูเลยไหมครับเพราะมันเริ่มเข้ากันแล้ว
ได้อาใส่ เออ ใช่ ใส่เห็ดหูหนูเลยค่ะ
ได้
นี่แม่หั่นได้แบบใหญ่มาก <chuckles> เสร็จแล้วก็ใส่พริกได้เลยค่ะ พริก พริกแดง แล้วก็ต้นหอมใส่เลยก็เสร็จแล้วลูก
ใส่ต้นหอมก่อนนะครับ
เอาพริกลงไปเลยลูก พริก ต้นหอมใส่แล้วก็เสร็จแล้วลูก อ้อ สวย
เรามีสีเขียวตัดเท่านั้นแหละฮะ
ใช่ จริง ๆ แล้วต้นหอมเนี่ยเราใส่ก็จะเพิ่มความหวานด้วย หวานหน่อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ อืม สวยงาม
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
โอเค เสร็จแล้วปิดไฟได้
ผมไปตักเสิร์ฟครับ
เยี่ยม
จานที่ตักเสิร์ฟเป็นของ Royal Copenhagen นะครับ ก็จะเป็นตัวรุ่นหลังๆแล้วนะครับ ก็จะมีอายุหลายสิบปีอยู่นะครับ อันนี้คือสแตมป์หลังนะครับ เขาจะเรียกกันว่าเป็นจานดินเนอร์นะครับ แล้วก็จะยกขอบขึ้นมานิดนึงนะครับ ลายข้างๆก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเมนูหน้าจะมีอะไรก็ลองเข้ามาติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับ